การเดินทางของเราก็สะดวกสบายมากๆครับ เราอยู่บนที่พระตำหนักซอย ห้า นะครับ แล้วเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ใกล้ทะเลมากๆ จากคอนโดไปที่ทะเลแค่ประมาณ สามร้อย เมตรเองนะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่ง ห้องนอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหินอ่อนนะครับ แล้วก็ทีวีติดตั้งเรียบร้อย โซฟานะครับสำหรับการนั่งพักผ่อนตรงนี้นะครับ เตียงขนาดใหญ่ หก ฟุตเลย ตัวนี้ก็เป็นกระจกกั้นนะครับ จะเป็น one bedroom ที่มีกระจกกั้นลักษณะสีกระจกจะเป็นสีชานะครับ เดินไปด้านนอกครับผมจะเป็นของส่วนของวิวทะเลตรงนี้ครับ มองเห็นเกาะล้านเลยครับพระอาทิตย์ตกดินตรงนั้นนะครับพระอาทิตย์ตกดินตรงนั้นเลย ทุกคน sunset ตรงนั้นเลย แล้วก็นี่ครับด้านในก็จะมีการ built in นะครับ wallpaper ทุกอย่างเป็น fully furnished เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ closet นะครับ เปิดตรงนี้ออกมาครับ จะมีการเล่นด้วยรูปแบบของกระจกนะครับ จะทำให้ห้องดูกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ กระจกแต่งหน้าอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของจุดรับประทานอาหารนะครับทานข้าวตรงนี้ได้เลย ในตัวของล็อบบี้นะครับ คอนโด The Panora Pattaya เขาพระตำหนักครับผม